สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเขาจะมาเล่นแมปเก้าเก้าคืนกันเขาอาจจะไม่ได้ทำคลิป เอ่ออันนั้นแล้วนะคลิปอะไรนะ Roblox อะ เขาอาจจะไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่าง หายไปแล้วเย่ นี่ฐาน วันนี้เขาจะทำภารกิจ ไม่ทำอะไรเลย แล้วเขาก็จะ ไปทุกคน ใส่เข้าก่อน ตัววันสอง เสือที่มันดูมันมืดมน อะไรวะเราจะไม่ได้เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะ ที่น้ำตามันไหล พอรู้สึกตัวสักที ว่าไม่รักไม่ได้สนอะไร กับคนอย่างฉัน คนที่เธอรักหมดทั้งใจ คงเป็นเขาคนเดียวใช่ไหม ไม่มีใคร มาแทนที่เขาได้เลย เจ็บตรงที่ว่าเธอยังคงเลือกเขาเจ็บตรงที่ว่าเราไม่ได้ไปต่อ คนสองคนเท่านั้นคือเธอและเขารักกันไม่ใช่ฉันเอ้ย ทุกคนใครรู้บ้างว่า มันเป็นอย่างเงี้ยทางแก้ทำยังไงเราก็คิดว่าเมื่อกี้หายแล้ว ทุกคนจำได้ไหมที่เราพูดหายเย่หายแล้วน่ะ จำได้ไหมเออนั่นแหละ แต่มันก็ดีนะมันจะได้เห็น เขาจำได้ว่าตรงนี้มันจะมีของ เดี๋ยวเขาจะลองขึ้นไป เขาจะลองขึ้นไปดูนะทุกคนคืนแรกไม่เป็นไรเขาก็จะมาฟาร์มของตรงนี้ มาดูกันว่าจะ มีของซ่อนไว้จริงไหม ความจริงเราก็รู้แหละว่าโดนหลอกค่ะ เราแค่มาเฉยๆ มันจะมีอยู่ไอ้ลักที่ตัวนั้น เขากลัว ป้า มึงมา มาเลย น่ากลัว <gasps> คนรอเขาจะตายแล้ว ทุกคนเขาจะตายเขาไปแล้วกลับบ้านแล้ว ตอนนี้เขาได้ของมานิดหนึ่ง อือหือพอได้อยู่ เฮ้ย ทุกคน ปืนเอเลี่ยน เย้ทุกคน เย้เย้ นี่ ไม่กอด นะทุกคนอ๋อขอบคุณขอบคุณ thank you thank you มากขอบคุณนะ เดี๋ยวเราจะไป หาล่าสัตว์ดี
เล่นตัวละพันตัวสองพัน
ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปหาเด็กค่ะ
ห้านั่นได้เลยแสนสิบ ไม่มีใครลงมานะ
ไม่มีอาหารเลยเหรอ หิวอ่ะ
สิบแดง
เด็กไดโนเสาร์ไปกัน ไปช่วยเด็ก หิวอ่ะจะหาอะไรกินก่อน โอ้
ก็เหมือน
เปิดกล่องก่อนละกัน ไม่ใช่คาร์ดเรานะทุกคน มันเป็นของใครไม่รู้ว่าวางไว้
ความมั่นคงที่ยังคงตรึงกำลังเข้มในพื้นที่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ส่วนความเคลื่อนไหวจากฝั่งกัมพูชาพบว่ามวลชนที่มาปักหลักกันในช่วงเวลากลางวันถอยออกไปแล้วเหลือเพียงบางส่วนที่อยู่ตาม
เย่
ขณะที่นายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันยังคงอยู่ในพื้นที่ตามนัดและได้แสดงและได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการร้องเพลงชาติเมื่อเวลาหกโมงเย็นที่ผ่านมาก่อนประกาศนัดหมายรวมตัวอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลาสิบโมงเช้า
เดี๋ยวเขาก็จะเล่นแป๊บเดียวนะคะ แล้วเขาก็จะออก ปกตินะ ทุกคนวันเสาร์ อาทิตย์
การทวงคืนแผ่นดินไทยหลังร่วมต่อสู้ทวงคืนผืนดินกับชาวบ้านมานานกว่า สี่สิบ ปี พร้อมย้ำแนวทางว่าจะกลับไปประชุมกับชาวบ้าน
มาทุกคนช่วยเด็กกัน
ล้ำพื้นที่แผ่นดินไทยในช่วง เวลาใดค่ะ
ว่าทางทหารเขาบอกว่าเขาจะ ดำเนินการเนี่ยเราก็จะรอดูกัน แต่ในวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเส้นตายที่ผู้ว่ากับแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
เฮ้ย
นะครับขีดเส้นตายเอาไว้เนี่ยนะก็ทำไม่ได้
ไปช่วยเด็กกัน
ทำไม่ได้ ตามที่พูด ใช่ครับชาวบ้านเขาก็จะมาร่วมนะครับที่จะแถลง นะครับให้กับสื่อมวลชนกับพี่น้องประชาชนได้ฟังว่านะครับ ทางชาวบ้านเนี่ยจะเข้าไปรื้อเองวันไหนครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะให้คำตอบเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปประชุมกับชาวบ้าน
ขณะที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ระบุแนวทางการทวงคืนพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองพระแก้วนะคะว่าที่ผ่านมาไทยได้ดำเนินการจากเบาไปหาหนักตั้งแต่ประกาศหมวดสามภาษาก่อนบังคับใช้กฎหมายซึ่งกฎหมายที่ใช้เป็นกฎหมายปกติที่ให้อำนาจตำรวจฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าพื้นที่แทนทหารตามมาตรฐานสากลและการส่งเอกสารแจ้งอย่างเป็นทางการถึงการเข้าเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ไปกันทุกคน
ฝ่ายความมั่นคงระบุนะคะว่าไม่ได้แจ้งให้กัมพูชาแต่แจ้งให้นานาชาติรับรู้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นอธิปไตยของไทยสำหรับภาพรวมในวันนี้ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีซึ่งในวันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติการ
เราจะไปเกิด เปิดกล่องทองกัน
เคลียร์และเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามเดิมในพื้นที่ทางการเกษตรต่างๆเพื่อเริ่มดำเนินการแก้ไขปัญหาค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันที่ สิบ ตุลาคมถือว่ามีความสำคัญและเป็นความหวังเดียวของชาวบ้านที่จะได้ที่ดินทำกินกลับมาอีกครั้งนะคะแต่ทุกอย่างนะคะต้องขึ้นอยู่กับการพูดคุยและหาทางออกร่วมกันค่ะและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นดิฉันอรภาพจำเนียนรายงานสดจากบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วค่ะ
เย้ดิวดิว
ขอบคุณคุณอภรพจเนียนนะครับที่นั่นนะฮะยังไงปักหลักอยู่ต้องระวังความปลอดภัยด้วยนะครับ ผ่านพ้นคืนนี้ไปพรุ่งนี้ไปต่อแน่นอนนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องถือได้ว่าชาวไทยหลายส่วนนั้นจับจ้องไปที่บ้านหนองจาน
กลับบ้านกันทุกคน
ตลอดทั้งวันน่ะตอนบ่ายนี่ก็นั่งดูทีวีกันตลอดทั้งบ่ายว่าจะเป็นยังไงจะมีการผลักดันอะไรกันหรือไม่อย่างไรแต่ปรากฏว่าวันนี้แม้ว่ามันจะไม่ถึงลูกถึงคนนะฮะแล้วก็ไม่ถึงการว่า มันคือการร่วมวิธีแต่ทางหลายฝ่ายก็บอกว่า นี่มัน รอมชอมเกินไปหน่อยหรือเปล่าวันนี้มีความคิดหลากหลายฝั่งจะมาเล่าสู่กันฟังนะฮะหาเกาะไม่ปล่อยกันต่อนะครับวันนี้ไทยก็เดินหน้าทำตามกฎหมายนะฮะ
ทุกคนบาย